สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวชนคนภูเขาอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนำทุกท่านมารู้จักกับพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ท่านผู้ชมก็อาจจะรู้ แล้วหรือยังไม่รู้นะครับ ก็จะได้รู้กันนะครับสำหรับ พืชสมุนไพรตัวนี้นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวสนด้วยนะครับ สำหรับพืชสมุนไพรตัวนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ เพลินตีนมังกรนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ แต่ลักษณะ ที่เป็นแบบนี้นะครับ เขาถึงเรียกว่า เพลินตีนมังกรนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับเป็นเถานะครับ แต่ถ้าจะพูด อีกชื่อหนึ่งท่านก็ถึงบางอ้อทันทีนะครับ นั่นคือย่านลิเภานะครับ ที่สาย เส้นนี้นะครับ เถาของเขานะครับ ที่มีความเหนียวนะครับ ไม่ขาดง่ายนะครับ ไปทำเป็นเครื่องจักสานต่างๆนะครับ เป็น กระเป๋านะครับ เป็นตะกร้านะครับ แล้วก็เป็นเคสโทรศัพท์ก็มีนะครับ โดยเฉพาะเคสโทรศัพท์นะครับ ทนทานตกไม่แตกนะครับสำหรับ หญ้าลิเภานะครับ หรือ เพลินตีนมังกรนะครับหญ้าลิเภามีสรรพคุณอะไรมา ชมกันเลย หญ้าลิเภานะครับ หรือว่าเพลินตีนมังกรนะครับ จัดเป็นเพลินทอดเลื้อยพาดพันกับต้นไม้อื่น ยาวได้หลายเมตรลำต้นเป็นเง่าสั้น มีขนสีน้ำตาลเข้มหนาแน่น มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3-6 มิลลิเมตร ไม่มีเกล็ดลำต้นเมื่อแก่จะมีสีดำและเป็นมันขยายพันธุ์ด้วยการใช้สปอร์และวิธีการปักชำเจริญเติบโตได้ในดินแทบทุกชนิด ชอบแสงแดดรำไรพบขึ้นตามป่าทั่วไป ป่าเบญจพรรณป่าดงดิบ ป่าเต็งรัง ป่าผลัดใบ ป่าผลัดใบผสมทั่วทุกภาคของประเทศนั่นเองนะครับสำหรับหญ้าลิเภานะครับ ลักษณะใบก็อย่างที่เห็นนะครับ เหมือนกับ ตีนมังกรนะครับ จึงเรียกว่า เพลินตีนมังกรนะครับ ซึ่งสรรพคุณทางด้านสมุนไพรของเขาก็โดดเด่นนะครับ ซึ่ง จะใช้รากเหง้าลำต้น นำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการเจ็บคอเสียงแหบนะครับ เมื่อเสียงแหบเจ็บคอนะครับ ก็ต้มดื่มได้เลยนะครับ ทั้งต้นมีรสจืดเย็นมีสรรพคุณเป็นยาขับเสมหะนะครับ รากใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการร้อนในใบอ่อนหญ้าลิเภานะครับ ใช้ แช่กับน้ำแล้วห่อด้วยผ้าสะอาดบีบเอาน้ำออกมาใช้เป็นยาหยอดตาแก้ตาเจ็บหรือในตาเป็นแผลสำหรับใบอ่อนยอดอ่อนนะครับ ซึ่งในตำรายาไทยจะใช้ทั้งต้นปรุงเป็นยาแก้พิษผีภายในและผีภายนอกนะครับสำหรับหญ้าลิเภากับสรรพคุณอันโดดเด่นนะครับ ทั้งต้นรวมรากและเหง้าใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาขับปัสสาวะ รักษาโรคทางเดินปัสสาวะนิ่วในไตเลือดตกในนะครับ รากใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ปัสสาวะแดงปัสสาวะเหลือง รากนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยารักษาโรคริดสีดวงทวารและโรคนิ่วได้นะครับ รากใบและเถาใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้เลือดพิการ แก้ระดูมากระปิกระปรอยนะครับ ใบนำมาขยี้ใช้พอกแผลช่วยห้ามเลือดหรือใช้พอกแผลสดจะช่วยทำให้แผลแห้งและหายเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใบของหญ้าลิเภาใช้เป็นยารักษาบาดแผลและแผลผุพอง ใบใช้ตำพอกรักษาโรคหิดผื่นแดงผีผักบัวทั้งเถาและใบใช้ตำพอกปิดแผลที่อสรพิษขบกัด ต่อยเป็นยาถอนพิษแก้ ฟกช้ำบวมทำให้เย็นและช่วยแก้อาการอักเสบจาก งูตะขาบแมลงป่องและแมลงมีพิษกัดต่อย นะครับ ส่วน เหง้าใต้ดินนะครับ นำมาต้มเป็นยาห่มแก้พิษจากสุนัขกัดแก้อาการจากพิษแก้ปวดนั่นเองนะครับสำหรับหญ้าลิเภานะครับคือสรรพคุณ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับ สำหรับ หญ้าลิเภาหรือเพลินตีนมังกรนะครับ ท่านผู้ชมก็ น่าจะเคยเห็นและเคยได้ยินนะครับนี่นะครับ สำหรับหญ้าลิเภาที่นำมาฝากท่านผู้ชมวันนี้นะครับกับ คลิปดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับเถามีความเหนียวนะครับมาใช้ มัดสิ่งของก็ได้นะครับ และใช้เป็นเครื่องจักสานหัตถกรรมที่โดดเด่นสำหรับหญ้าลิเภามีชื่อเสียงของประเทศเลยทีเดียวนะครับ เมื่อทำงานหัตถกรรมออกมานะครับได้สวยอีกด้วยนะครับสำหรับหญ้าลิเภานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวส้นด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ